ตามกันต่อค่ะสำหรับประเด็นชายแดนไทยกัมพูชาหลังจากที่เราปล่อยให้ทางพลโทมาลีโฆษกของทางกลาโหมกัมพูชาเนี่ยออกมาแถลงข่าวหรือว่าโพสต์เรื่องราวที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงนะคะได้เวลาที่ทางกระทรวงกลาโหมของไทยเองต้องเหมือนมีการกระตุกสติบ้างแล้วค่ะก็เลยมีการโพสต์ข้อความย้ำเตือนความจำของกัมพูชากันหน่อยนะคะถึงอดีตเมื่อ50 ปีที่แล้วที่ไทยเราเคยเปิดบ้านช่วยเหลือยุคเขมรแดงเพจสำนักโฆษกกระทรวงกลาโหมโพสต์ภาพและข้อมูลการช่วยเหลือที่ฝ่ายไทยมีต่อกัมพูชาในยุคเขมรแดงค่ะก็คือในปีค.ศ. 1979 ถึง 1980 จากคนที่หนีตายสู่คนที่หันปากกระบอกปืนกลับมาเมื่อกัมพูชาลืมทุกอย่างที่ไทยเคยมอบให้ตั้งแต่ปี 2522 ชาวกัมพูชานับแสนนับล้านคนวิ่งหนีตายแบกข้าวแบกของกันมาแบบนี้แบกกันมาจากนรกบนดินที่ชื่อว่าเขมรแดงข้ามพรมแดนมายังไทยในสภาพหมดเรี่ยวหมดแรงเกือบสิ้นลมหายใจคนไทยเปิดประตูให้เขาพักพิงไม่ได้เป็นเพียงเพื่อนบ้านแต่กลายเป็นที่พึ่งสุดท้ายส่งอาหารเปิดค่ายพักพิงในนามรัฐบาลองค์กรพัฒนาเอกชนและแม้แต่ชาวบ้านธรรมดาที่แบ่งข้าวให้ผู้ลี้ภัยชาวกัมพูชาแบบที่ไม่ลังเลเลยเด็กกัมพูชาหลายพันคนโตขึ้นในค่ายผู้ลี้ภัยบนแผ่นดินไทยบางคนได้เรียนหนังสือรอดชีวิตจากวัณโรคเพราะหมอไทยรักษาให้บางครอบครัวเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นี่ก่อนย้ายไปแคนาดาอเมริกาและกลับไปกัมพูชา ส่วนอีกภาพหนึ่งค่ะคุณผู้ชมก็คือการทำถนนในปีพ.ศ. 2535 ถึง 2536 ทหารช่างไทยในฐานะสมาชิกองค์การสหประชาชาติเพื่อนบ้านใกล้ชิดกัมพูชาเล็งเห็นความจำเป็นทั้งในด้านมนุษยธรรมฟื้นฟูบูรณะเส้นทางปอยเปตศรีโสพล 48 กิโลเมตร
ค่ะ
และยังช่วยรื้อถอนทุ่นระเบิดให้อีกไม่รู้ว่าการช่วยเหลือที่ผ่านมากัมพูชายังจำได้หรือไม่
อืม
นี่ก็คือเป็นสารที่ทางกลาโหมของไทยส่งไปถึงทางกัมพูชานะคะ ส่วนความเคลื่อนไหวของสมเด็จฮุนเซนก็มีการโพสต์ Facebook เรียกร้องให้รัฐบาลทำหนังสืออย่างเป็นทางการถึงคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศค่ะให้เข้าแทรกแซงช่วยทหารกัมพูชา 18 นายที่ตอนนี้ยังอยู่ภายใต้การควบคุมของฝ่ายไทย และก่อนหน้านี้ค่ะกัมพูชายื่นหนังสือถึงสำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติกล่าวหาค่ะว่าไทยเนี่ยควบคุมทหารกัมพูชาอย่างผิดกฎหมายแล้วก็ยังให้ข่าวบิดเบือนด้วยว่าไทยทำร้ายทหารกัมพูชา2คนที่ปล่อยกลับประเทศไปก่อนหน้านี้ เรื่องทหารกัมพูชาที่ไทยเราควบคุมตัวไว้หรือที่หลายคนเรียกกันว่าเฉลยศึกเนี่ยนะคะพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยืนยันว่าไทยเนี่ยดูแลเป็นอย่างดีแต่ต้องสอบสวนหากมีความไว้ใจกัน 100% จะส่งกลับได้ในเร็ววันนี้แต่เนื่องจากว่าที่ผ่านมาบิดเบือนทุกวันจึงจำเป็นต้องสอบสวนและบันทึกข้อมูลหลักฐานทุกอย่าง เช่นเดียวกันค่ะกับพลเรือตรีสุรสันต์คงสิริรองโฆษกสบทก.ด้านความมั่นคงท่านก็ย้ำว่าไทยปฏิบัติตามอนุสัญญาเจนีวาในการดูแลเชลยศึกเมื่อการรบสิ้นสุดก็จะปล่อยตัวกลับแต่ปัจจุบันเป็นการหยุดยิงก็เลยยังไม่ถือว่าสิ้นสุดภาวะการขัดกันทางอาวุธ พร้อมกับประณามกัมพูชาที่บิดเบือนข้อเท็จจริงส่งคำร้องไปยังสำนักข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนเป็นเจ้าหน้าที่ด้านสิทธิมนุษยชนหลักขององค์การสหประชาชาติว่าไทยผิดกฎหมายระหว่างประเทศ เรื่องนี้นายนิกรเดชพลางกูลอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศย้ำว่าเชลยศึกทุกคนได้รับการปฏิบัติอย่างดีขัดจากที่กัมพูชาให้ข่าวไปก่อนหน้านี้ซึ่งไทยค่ะยังมีหลักฐานที่สามารถพิสูจน์ได้ในทุกสิ่งที่พูด โดยวันนี้ 5 สิงหาคมไทยจะเชิญองค์การระหว่างประเทศมาพบกับทหารกัมพูชาที่ถูกคุมตัวอยู่ขณะนี้ค่ะ
ครับให้ฟังจากปากเลยเนาะว่าชีวิตความเป็นอยู่เป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วจริงๆแล้วความตั้งใจของคนที่ถูกควบคุมตัวเองเนี่ยคืออาจจะอยากอยู่ในไทยต่ออีกสักระยะหนึ่งหรือเปล่านะ
ค่ะ ก็บางคนน่ะข้อมูลแรกๆที่เขาบอกว่าหิวโซมาทหารบางนายกินไม่อิ่มขอเบิ้ลน่ะขอเติมข้าวเราก็ยังให้เขากินจนอิ่มหมีพีมันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
นะ
แล้วก็นี่เป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับจากการปะทะกัน
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ